สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับแฟนเพจท่านไหนนะคะที่เข้ามาชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe ให้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเบลพามารีวิวรถ 1 คันนะคะ ก็คือรถคันนี้นั่นเองนะคะ Toyota Hilux Revo หลายๆท่านนะคะก็คงรู้จักกันบ้างแล้ว เพราะว่า Revo นี้ทำผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2015 ก็คือเป็นโฉมถัดจาก Vigo Champ นั่นเองที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก่อนที่จะไปชมภายในรถและรอบๆคันนะคะ ก็ เบลจะขึ้นช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ด้านล่างนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นสายด่วนนะคะ 089-969-5577 นะคะ หรือจะเป็นช่องสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ เพจรถสินชัยนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ก็ช่วยกดติดตามเราด้วยเนาะ ช่องสินชัยของเรานะคะ ไม่ได้ จะมารีวิวรถอย่างเดียวนะคะ คือบาง EP นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับนะคะ แล้วก็ทิปดีๆนะคะ มาให้ท่านได้ชมกันอีกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปชม รอบๆรถกันว่าคันนี้มีดียังไงแล้วก็คุ้มค่าที่จะเสียเงินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวชมกันค่ะมาชมภายนอกกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Hilux Revo นะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะคะ ที่เรารู้จักกัน ตัวนี้ชื่อรุ่นเต็มๆของเขานะคะ ก็จะเป็น Hilux Revo 2.4 G Perruner Smart Cab นะคะ ความพิเศษของตัว G นะคะ อย่างที่เห็นกันซูมเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า LED Projector นะคะทำงานพร้อมระบบไฟ Daylight นะคะ ก็คือรถสตาร์ทปุ๊บ ไฟจะติดปั๊บนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดเลย มีไฟตัดหมอกมาควบคู่กันด้วยนะคะ แล้วพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับภายนอกที่นอกเหนือจากตัว G ตัว E และตัว J นะคะ ก็จะเป็น กระจก มองข้างและมือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะเดี๋ยว ขอเชิญแฟนเพจนะคะ ชมรอบๆรถกัน แล้วเราเข้าไปรีวิวข้างในกันได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะภายในนะคะ เดี๋ยวเบลจะพาเข้ามาชมกัน คือจริงๆจะบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่กับการใส่ออปชั่นภายในของแบรนด์โตโยต้านะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ถ้าที่ลูกค้านะคะ เคยสัมผัสมาคือโตโยต้าเขาจะไม่ค่อยใส่ออปชั่นของเขา หรือว่าลูกเล่นอะไรเข้ามานะคะ แต่ Revo นี่ถือว่าทำออกมาเซอร์ไพรส์เราได้จริงๆนะคะ คือเขาใส่มาเต็มไม่ว่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่รุ่น standard นะคะ จะเป็นแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะงงว่าตรงไหนบ้างที่เป็นถุงลมนิรภัยนะคะ ก็จะคือฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ตรงหัวเข่านะคะ ด้านล่างนี่เองนะคะ ถ้าลูกค้าก้มลงมาดูก็จะเห็นนะคะแอร์แบ็กเนาะ แล้วก็สำหรับ Revo คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะสเปคคันตัว G กันว่าเราได้ออปชันอะไรเพิ่มขึ้นมาจากตัว standard นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย 4 ก้านแบบนี้นะคะ พวงมาลัย 4 ก้านประมาณนี้นะคะ มาด้วย multifunction นะคะ หรือจะเป็นระบบบลูทูธนะคะ กดรับสายนะคะ หรือโทรออกนะคะ ก็สามารถควบคุมครอบคลุมได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พิเศษมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ใส่ มาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือตัว Navigator นะคะ หรือระบบนำทางนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะ จอทัชสกรีน 7 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะสตาร์ทฟังเสียงนะคะ โอเค อันนี้ก็คือสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ลูกค้า จะสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ ก็คือขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออก เดี๋ยวเบลลองปรับให้ดู อย่างนี้นะคะ ก็คือปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้นหรือลงนะคะ ให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ เพราะว่าบางทีผู้ขับขี่อย่างเบลตัวเล็กเนาะ ก็จะปรับต่ำลง หรือว่าถ้าใครที่ตัวสูงก็คือจะปรับขึ้น หรือว่าปรับลงนิดนึงให้มันเหมาะ ตามความเหมาะสมนะคะ และตรงนี้เครื่องเสียงเมื่อสักครู่ที่แนะนำเรื่อง Navigator นะคะ ต่ำลงมานิดนึงก็จะเป็นระบบ Air Digital นะคะ ด้านล่างของ Air Digital ก็จะเป็นหัวเสียบชาร์จเนาะ ก็สะดวกสบายนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องใช้โทรศัพท์ อยู่ตลอดเวลานะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสียบ USB ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Hilux Revo ทุกคันนะคะ ของเขาจะมาพร้อมกับระบบ Eco Mode นะคะ ตัวนี้ Eco Mode นะคะ และคอนโซลด้านนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลย ถ้าที่บางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ ก็ขอแจ้งนิดนึง เขาจะเรียกกันว่า cool box ค่ะลูกค้า cool box เราสามารถแช่กระป๋องน้ำหรือว่าขวดน้ำนะคะ เย็นๆระหว่างเดินทางไกล อันนี้อุณหภูมิทำงานตามอุณหภูมิรถที่เราตั้งไว้นะคะ เขาเรียก cool box เนาะ แต่ก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเก๊ะใส่ของนะคะ ส่วนระบบอย่างอื่นนะคะ ก็เช่นว่ามือเปิดประตูนะคะ ก็ จะมาพร้อมมือเปิดด้านในก็จะเป็นโครเมียมให้มันสัมพันธ์กับมือเปิดด้านนอกนะคะ ก็คุมโทนสวยงามนะคะ ลูกค้าสีรวมๆแล้วเบลว่ารถรีโวคันนี้เขาออกแบบสีมาคอนโซลสีดำตัดด้วยแถบเงินนะคะ และเบาะก็ออกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ดูค่อนข้างจะ luxury มากเลยนะคะ เดี๋ยวภายในเราชมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อได้เลยค่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคลิปทุกไลฟ์สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราจะบอกอยู่เสมอว่าเราไม่รับรถที่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ หรือชนหนักนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ว่าจะรู้ได้ยังไงว่าชนหนักหรือเปล่าอย่างโตโยต้านะคะ เขาจะดูกันค่อนข้างจะง่ายมาก เพราะอย่างเช่นว่าคานหน้าโตโยต้าของเขานะคะ จะทำสัญลักษณ์ R และ L นะคะ สัญลักษณ์เช่นสัญลักษณ์ตัวนี้ แบบนี้เองนะคะ ตัวนี้คือรถคันนี้นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ครบนะคะ และก็ เป็นรอยค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรู อย่างนี้เอามือสัมผัสก็จะรู้สึกว่ามันคมนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวเนาะก็คือรูวงกลมมันก็คือต้องเป็นวงกลมไม่ใช่วงรีนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะคะของเราคันนี้ไม่มีการโอเวอร์ฮอลหรือเปิดฝาแน่นอนนะคะ ตรงนี้ เครื่องไม่มีเยิ้มสนิมไม่เกาะนะคะ ตัวนี้ใช้งานถือว่าสภาพค่อนข้างจะดีดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้ก็คือประมาณเกิน 90% นะคะ ลูกค้า สำหรับ trick ที่เบลบอกไปเมื่อสักครู่จะเป็นการดูคานหน้าเบื้องต้นนะคะ หรือจะดูแผ่นเพจ สำหรับใครที่ ชอบนะคะ ดูไว้เลยนะคะ แผ่นเพจแบบนี้ก็คือเพจเดิมหมุด 2 ตัวนะคะ ไม่มีการขยับนะคะ แบบนี้เลยจะถัดจากแผ่นเพจไปนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกซุ้ม ตรงนี้นะคะจะเป็นมอก.โอเค อยู่คมเห็นไหมคะ มันชัดมากนะคะรูอย่างพวกรูตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยก็คือถ้าอย่างรถที่เกิดอุบัติเหตุชนจากด้านข้างนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องไปทำไปตีมาใหม่ แต่อันนี้ก็คือคมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยอะไรนะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเบลพาไปชมรีวิวเจาะสเปคกันคร่าวๆแล้วพอจะตัดสินใจได้ไหมเอ่ยนะก็ขอทวนอีกรอบนึงนะคะสำหรับรถคันนี้ Hilux Revo ปีจดทะเบียนปี 2017 นะคะ 2.4G Prerunner นะคะ มาพร้อมกับราคา 479,000 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ คอมเมนต์กันไว้ด้านล่าง จะเป็นการฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับหรือ จะโทรเข้ามาสายด่วนของเราก็ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็เบลขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ